อันนี้ใส่สามสี่ตัวโลนี่ ค่ะเรียบร้อยค่ะกับปูม้านะคะหมูยอจ้า ค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกนะคะบวกไข่ปลาบวกแซลมอนค่ะผักรวมปลาร้านะคะ เรียบร้อยค่ะ
ทำตามกันได้นะจ๊ะ อืม
หมูยอค่ะปลาทูขนมจีนค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ เออเรียกแม่แต่เรียกฉันเจ๊ฉันดูเด็กเลยนะมึง ไอตัวเล็กไม่มาเหรอ
เราไปเล่นน้ำมะนาวอยู่
โอ้
เราใส่ปลาร้า
หมึกไข่อะแกหมึกไข่แน่นๆเลยเบื่อเหรอหรือไข่มันเยอะ
เอามันรู้สึกว่า
แซลมอนไข่ปลา
เอาแซลมอนไข่ปลาแล้วกัน
โอเค
แม่ที่โอนไม่ทำบางทีอ่ะ
อะไรอะ
น้อง ที่โอนอยู่
ไหนอะ
น้องที่โอนนั้นน่ะ
เนี่ยทำอยู่นี่ไง เนี่ย
ถามว่าพี่
อ๋อด้านนี้เลยจ้ะลูกร้อยห้าสิบค่ะ
ขอบคุณพี่เขาหลบหน่อย <laughs> พี่โอนแล้วนะลูก
ร้อยห้าสิบน้องฟุก เข้าแล้วจ้า เอ๊ะทำไมโอนมาพันห้า
ไม่ได้ดู
อันนี้รีบดูเลย <laughs> ไม่คืนนะกินให้ครบนะ <laughs> สิบรอบ
แต่ทำให้
<laughs> กินให้ครบสิบรอบ
ใส่ปลาร้าด้วยนะ
กับหมูยอกุ้งสดค่ะ
คือไม่เห็นกุ้งสดแล้ว
หมูยอบังหมดเลย
แป๊บนึงจ้ะ
<laughs> จ้าเรียบร้อยค่ะ
จ้า
อ่ะ
เมนูต่อไปนะครับ จะเป็นเมนูลาบแซลมอนพิเศษสามชิ้นนะครับ ลูกค้าชอบแซลมอนก็จัดแซลมอนพิเศษไปเลยนะครับ จุกๆสามชิ้นเลยนะครับ สำหรับลาบแซลมอนเราจะมิกหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสดก็ได้นะครับ แต่ลูกค้าชอบแซลมอนก็จัดจุกๆไปเลยนะครับสามชิ้นครับ
กับเมนูต่อไปนะคะหมูยอปูม้านะคะ ปูม้าเนื้อใส่กิ๊ก
ปูม้าจากอ่าวประจวบเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ปูม้าตัวใหญ่มาก
ช่วงนี้สวยอยู่
ไซส์ประมาณห้าตัวโลได้ไหม
อืมใหญ่ขนาดนี้ต้องสี่สามจ้า ถ้าห้าเล็กกว่านี้ อันนี้ใส่สามสี่ตัวโลนี่
โอ้
เรียบร้อยค่ะกับปูม้านะคะหมูยอจ้า
ช้าหน่อย จ้า
เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
เรามาต่อเลยครับเจ๊หนึ่ง
กับกุ้งสดไข่แดงไหลบัวจ้า
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับเทศกาลนะครับปีมงปีใหม่นะครับลอยกระทงลอยกระทงไม่หยุดนะเจ๊หนึ่ง เราจะหยุดวันเดียวนะครับวันจันทร์นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะแต่ช่วงปีใหม่ตรงกับวันจันทร์เจ๊หนึ่งขายนะ เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะคะว่าหยุดวันไหนบ้างอะไรบ้างนะคะใกล้ปีใหม่ เดี๋ยวเราแจ้งในอีกทีนึง อ่า
ก็ฝากติดตามเพจกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาลูกอ่ะ ขอเบอร์โทรด้วยค่ะลูกค้า ยำทะเลก็คือกั้งสุกนะคะบวกแซลมอนไข่ปลาจ้ะ เป็นกั้งไข่ทุกตัวนะคะนี่ จุกๆ
โอ้ย
ไข่ปลา แอดต่อด้วยแซลมอนนะคะ
อันนี้คือกี่ชุดเนี่ยบินเนี่ย
สามชุดจ้ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งสุกนะคะบวกไข่ปลาบวกแซลมอนค่ะผักรวมปลาร้านะคะ
แซลมอน ก็ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ ระบุเมนูได้
สำหรับออนไลน์นะครับ ก็ดูเมนูได้นะครับ หรือจะแคปให้แม่ค้าดูก็ได้นะครับ ทางไลน์สั่งทางไหนเจ๊หนึ่งไลน์เบอร์อะไร
เอ็น ยู เอ็น จี ค่ะ ศูนย์ห้าสองสามค่ะ
เป็น ไอดี เนาะ
ใช่ค่ะ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ
จ้า ต่อกันเลยนะครับ
กับกุ้งสดหอยแครงแซลมอนจ้า
เมื่อกี้อลังมากเลยนะเจ๊หนึ่ง
จ้ะ มาพอดีเลย
มาพอดีเลยเจ้าของ
กุ้งสดจ้า หอยแครง เดี๋ยวอาจจะไก่
ส่งแล้วใช่ไหม เมื่อวานหมดเหรอข้าวหมด
ไม่ได้หมด ไฟฟ้ามันไม่มาไงเมื่อวาน
กุ้งสุกหอยแครงเดียวเหรอ
กุ้งสดหอยแครงแล้วก็บวกแซลมอนจ้า
กุ้ง
รอยำขนมจีนอีกชุดหนึ่งลูก จ้ะ เรียบร้อยค่ะ
นี่นะครับ ตามกันได้นะจ๊ะ
จ้า หมูยอกุ้ง
กุ้งตัวเบลเลอร์เลยเจ๊หนึ่ง
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตักให้ดูหน่อยเจ๊หนึ่ง
นี่ กุ้งสดหมูยอค่ะ ช่ำๆ
แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ก็ถ่ายหน่อยนะ กุ้งสดหมูยอ สั่งกันเยอะจังเลยวันนี้กุ้งสดหมูยอนี่อ่าเจ๊หนึ่ง
จ้ะ จ้ะ เออจ้า อ่ะ
เยิ้มกันเลย
จ้า
อืม
ช่ำๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ
จ้า เดี๋ยวจะรอก็ได้นะครับพี่หนูกินอะไรไว้อะลูกทำไมไม่เก็บกันล่ะ ลูกค้าจะได้ดังวางลูก นี่ไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย อันเนี้ย เป็นหมูยอปลาทูขนมจีนค่ะ
ถ้าบางท่านไม่เห็นสีพริกแปลว่าเขาไม่เอาเผ็ดนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
บางทีบางท่านถามว่าไม่ใส่พริกหรอนะครับ
ไม่ได้ลืม
ถ้า
ไม่ได้ลืม
ถ้าไม่เห็นพริกก็คือไม่ใส่
แม่ค้าไม่ได้ลืมนะคะ คือลูกค้าไม่ใส่นะคะ อันนี้ลูกค้าระบุความประสงค์ว่าไม่ใส่พริกนะ เดี๋ยวจะบอกว่าแม่ค้าลืม ไม่ใช่ลืมนะคะ
โอ้ไข่ใช่ไหมเจ๊หนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ข้าว โอ้ข้าวแล้วเนี่ย แปดสิบบาทใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
อันนี้ร้อยสามสิบค่ะพิเศษหมูยอ
อ๋อมีหมูยอด้วยเนาะ อืม
หมูยอปลาทูขนมจีนค่ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะ ไข่ ไข่เละ มันมีรอยร้าวเก็บไว้ลูก
เห็นไหม
แม่ไปเปลี่ยน
เห็นปะ
เก็บไว้เก็บไว้หน้าซาเล้งไป โอ้เมาควัน คิดว่าไดไอซ์ นี่น่ากินมากๆค่ะกับขนมจีนปลาทูนะคะ
อ่า
จ้า
เรียบร้อย โอ้ยสีสัน
เผ็ดมาก ลูกค้าบอกว่าเผ็ดๆจ้า แม่ค้าก็ไม่รีรอนะจัดให้ นี่แซ่บมาก
โอ้โหควัน สูงเลย
คิดว่ามีหมอก กุ้งสุก สามชุดอันนี้อันไหนอะไรอ๋อเพิ่ม กุ้งสุกผักรวม ในกระป๋องอะลูกปากกา น่ากินมากกุ้งตัวใหญ่มาก หมูยอ นะคะ เอาข้าวโพดอย่างเอ้ยเอามะม่วงอย่างเดียวไม่เอาข้าวโพดนะคะ ม่วงรวนนะจ๊ะอร่อยมากวันนี้เราแอบจิ้มน้ำปลาหวานนะคะกรอบมากกับมะม่วงโชคอนันต์นะคะ นี่ทำๆกันไป แอบด้วยไข่แมงดาเพิ่มค่ะ เมาควันใช่ไหมคะลูกค้าจ๋า <laughs> คิดว่าไดไอซ์ คิดว่าหน้าหนาวมีหมอกไม่ใช่นะคะควันไก่ย่าง สวัสดีค่ะรับยำไหมคะ เลือกเมนูจดแล้วรอได้เลยจ้า สองร้อยห้าสิบจ้ะ เรียบร้อยค่ะ หอยแครงไข่แดง
ที่แนวแบบนั้นนะนะ
เรียบร้อยค่ะ
หอยแครง
กับหอยแครงไข่แดงจ้ะ ส่งให้พี่เขาเลยเขาโอนแล้ว สามสามจ้า แซลมอนหมูยอกุ้งสุกไข่แครงไข่แดง อยากจะเพิ่มอะไรคะเปลี่ยนเป็นยำยกร้านเหรอ
ฝากเพจด้วยจะหนึ่ง
ได้ค่ะ อะไรนะ อ๋อมันมีอยู่แล้วค่ะในผลไม้รวมมาจ้ะ กับเมนูกุ้งสุกแซลมอนหอยแครงนะคะไข่แดงหมูยอค่ะเรามาปิดกันด้วยเมนูนี้เลย
เพจด้วย
ใส่ผลไม้รวมก็มีกุ้งสุกก่อนเลย กุ้งสุก หอยแครงแดงเลือด หมูยอ
ไม่ธรรมดา
ได้ค่ะ
ไปหา ไปหาไม้ขยาย
จ้ะแล้วก็ฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะร้านเจ๊หนึ่งเปิดทุกวันจะอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะหยุดทุกวันจันทร์จ้ะสี่โมงถึงสามทุ่มนะคะศุกร์เสาร์ถึงสามทุ่มครึ่งนะคะถนนคนเดินนะไม่ได้ขายแค่เฉพาะถนนคนเดินนะคะบางที เอฟ ซี ท่านใดสงบางทีก็คิดว่ามีแค่ศุกร์เสาร์ไม่ใช่นะเจ๊หนึ่งขายวันอาทิตย์ด้วยจ่ายทะเลมีทุกวันนะคะแต่ถ้าศุกร์เสาร์จะมีร้านค้าเพิ่มเต็มถนนเลย นี่ฉ่ำๆเข้าไปยังไม่หมดนะคะ ไม่ค่ะให้ได้จ้ะแม่ค้าไม่ซีเรียสเพราะคิดตังค์เพิ่มใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติ เอาไหมคะ <laughs> เนี่ยแม่ค้าแน่จริงนะลูกค้าไม่แน่เลย <laughs> แม่ขำ เนี่ยแม่แม่งงทำให้เรางงตั้งแต่
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดค่ะไข่แดงด้วย เออแม่ทำให้หนูงงตั้งแต่ยี่สิบแปดแล้วหนูก็มึนเลยเนี่ย เออ
เท่าไหร่คะ
จ้า สามร้อยสี่ร้อยบาทจ้า
อ่าหนึ่งรอบ
ยังไงมันก็ยังไม่ครบพันเลยเอาเพิ่มอีกไหมคะ <laughs> แม่อยากกินอะไรไหมคะมีคนจ่าย <laughs> จ้าแล้วก็ฝากคลิปนี้ด้วยกับเมนูน่ากินน่ากินนะคะฝากติดตามช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากทั้งเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จ้าเข้าแล้วจ้า แม่ไปแทงเลขนะยี่สิบแปดกับสามสามเนี่ยเลขใดเลขหนึ่งมันต้องได้สักตัวนะ <laughs> มาปิดกันเลย <laughs> มาปิดอีก
ปิดอีกรอบแล้ว
เมน <laughs> สามสิบห้าไข่แดงเค็มหมูยอไข่แมงดาปลาร้า สามสาม <laughs> โอเคเลขสวยแม่ มันต้องได้งวดนี้หรืองวดหน้าแหละ